ขนส่งเชียงใหม่เปิดการประมูล หมายเลขทะเบียนรถหมวดอักษร งองูยอยักษ์ เงินทองมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืน เพียงแค่ครึ่งเช้า ทำมูลค่าเกิน ห้า ล้านบาท วันนี้ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมดิเอ็มเพรส จังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกรบัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดการประมูลหมายเลข ทะเบียนรถเลขสวย รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งรถเก๋ง ครั้งที่ สามสิบหก หมวดอักษรงองูยอยักษ์ เงินทองมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืน โดยมีนายมานพพุทธวงศ์ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดงาน โดยในปีนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินการประมูล หมวดอักษร งองูยอยักษ์ เงินทองมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืน ซึ่งแผ่นป้ายทะเบียนรถที่นำมาออกประมูลมีทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง เลขหมาย เป็นแผ่นป้ายภาพกราฟิกพื้นแผ่นป้ายเป็นสัญลักษณ์และสื่อความหมายของจังหวัดเชียงใหม่ตามคำขวัญที่ว่าจังหวัดเชียงใหม่ ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตานามล้ำค่านครพิงค์ สำหรับการเปิดประมูลเลขทะเบียนรถ สวย รถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคน รถเก๋งในวันนี้ เพียงช่วงเช้าก็ทำการประมูล ไปมากถึงกว่า ห้า ล้านบาท โดยป้ายทะเบียน งองูยอยักษ์ เก้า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  หรือ โฟร์ไนน์ ทำยอดการประมูลไปมากถึง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเศษ และการประมูลยังคงเพิ่มมูลค่าอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้รายได้จากการประมูลป้ายทะเบียนรถจะถูกนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หรือกปภ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน นอกจากนี้รายได้จากการประมูลทะเบียนรถ เลขสวยยังไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการใช้รถอีกด้วย
สนใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ วันนี้นะครับเป็นการประมูล นะ ในหมวดเงินเยอะนะครับงองูยอยักษ์ ซึ่ง ทางกรมการขนส่งทางบกร่วมกับทาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้มีการจัด ประมูลครับในหมวดเนี้ยนะครับ จากการที่ได้สังเกตการนะครับ ก็เห็นว่า น่าจะมีการสู้ราคากันค่อนข้างสูงนะครับเรามีการประมูลทั้งในระบบออนไลน์และก็ออนไซต์ที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็เห็นว่าน่าจะทำลายสถิติของ หมวดที่ผ่านมาคืององูพอพานนะครับ ปีที่ผ่านครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่สามสิบห้าเราได้อยู่ที่ยี่สิบแปดล้านกว่าบาทนะเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะ ทำลายสถิติ ของครั้งที่ผ่านมานะก็ เชื่อว่าทั้งชาวเชียงใหม่กับผู้ที่สนใจในหมวด งองูยอยักษ์เนี่ย ซึ่งเป็นหมวดที่มีความหมายที่ดีมากนะครับในเรื่องของ เงินทองมั่งคั่งนะงานธุรกิจยั่งยืนนะ ก็ ในรายได้ที่เกิดจากการประมูลในครั้งนี้ นำไปเข้าไปสู่กองทุนกปทครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในกิจการของเพื่อสังคมครับในการ รณรงค์ในเรื่องของการ ใช้รถใช้ถนนให้มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะ ซึ่งเชื่อว่าการดำเนินงานการประมูลของผู้ที่มาประมูลในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญนะครับให้ คนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับมีความปลอดภัยนะครับในการใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากขึ้นซึ่ง สถิติ ของการใช้รถใช้ถนนนะครับ การลดจำนวนอุบัติเหตุ จะลดลงครับถ้าเรา มีรายได้จากกองทุนเนี้ยไปหนุนเสริม ใน งบประมาณของภาครัฐครับในการ ดำเนินกิจการ ดำเนิน กิจกรรมนะครับที่จะมาร่วมกัน รณรงค์นะครับในการ ใช้รถถนนให้ มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นครับทั้งในเรื่องของ การนำไปช่วย ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับรวมทั้งการไป พัฒนา นะในเรื่องของเยาวชนนะให้มี การใช้รถใช้ถนนที่ มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นการปลูกฝังจิตสำนึกการปลูกฝังความรู้ให้กับเยาวชนเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ ประเทศไทยเนี่ย มีการ ใช้รถ ให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายการมีถนนที่มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้ ลดการสูญเสียการใช้งบประมาณใน ไปรักษาผู้ที่ประสบอุบัติเหตุจาก ทางถนน
ครั้งที่ผ่านมานะครับ ว่ายอดที่เข้ากองทุนแล้วเท่าไหร่และครั้งนี้คาดการณ์เท่าไหร่ แล้วก็จะรวมเป็นยอดเท่าไหร่ในอนาคตที่จะใช้เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่จะได้ใช้กองทุนตรงนี้ครับท่านครับ
ครับก็ที่ผ่านมานะครับเราประมูลจังหวัดเชียงใหม่เราประมูลหมายเลขไปแล้วสามสิบห้าครั้งนะครับซึ่ง มีเงินเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแล้ว เกือบแปดร้อยล้านบาทนะครับซึ่ง เราเองก็นำเงินต่างๆมาใช้ในการสนับสนุนและรณรงค์ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของการ เอามาช่วยเหลือของ ผู้ที่ประสบภัยนะครับที่จากการใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่ง ครั้งนี้นะครับเราเองก็ประมาณการว่าก็คงจะใกล้เคียงกับครั้งที่ผ่านมาที่เราได้มีการประมูลไปนะครับซึ่งที่ท่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวไว้คือยี่สิบแปดล้านกว่านะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ละครั้งก็ยี่สิบเจ็ดล้านยี่สิบแปดล้านครับ
ถ้าถ้าที่ดูการประมูลครั้งนี้ค่อนข้างจะจะค่อนข้างจะเดือดตื่นเต้นเพราะเพราะการประชาสัมพันธ์หรือว่าความสนใจของของผู้ประมูลมันมีอะไรที่เป็นสาเหตุอันนี้ครับ
ครับก็ด้วยหมวดอักษรก็เป็น เป็นสิ่งที่จูงใจอย่างหนึ่งนะครับหมวดอักษรงองูนะครับงองู เงินทองนะครับ ขึ้นต้นด้วยงองูถือว่าเงินทองนะครับและที่ผ่านมาก็ ด้วย เมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีนะครับที่ให้เจริญพุทธมนต์ให้กับทุกหมายเลขนะครับที่ออกประมูลสามร้อยหนึ่งหมายเลขและอีกครั้งหนึ่งก็ด้วยความเมตตาแล้วก็ให้การสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรนะครับก็ ให้ความสำคัญและเชิญชวนกับพี่น้องประชาชนและคนที่สนใจนะครับร่วมในการประมูลนะครับท่านก็ให้ความหมายของท่านด้วยนะครับว่าเงินเยอะนะครับซึ่งถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เชื่อว่าทุกคนมีความประสงค์และต้องการเช่นเดียวกันครับ
ครั้งหน้าจะมีการประมูลในในรอบที่เท่าไหร่อย่างไรหมวดอะไรครับหรือว่าครั้งหน้าครับหลังจากนี้ครับครั้งที่สามสิบเจ็ด
ครับก็ ครับก็ต่อไปก็จะเป็นหมวดอักษรงองูรอเรือครับก็ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับก็ ในแผนของคราวต่อไปนั้นก็เป็นในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับอันนี้เป็นเป็นแผนที่กำหนดไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณเอาวันวันเลทาปีหน้า
ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน